เอาละทุกคนครับกลับมากับ Giant Speakerman จอมพลัง ในแมปนี้เราจะเจอกับตัวที่มันโหดๆหรือเปล่า นั่นไงไฟลุกอยู่นู่นเลย เอาสิครับคราวนี้เดี๋ยวรู้จัก ตบสักทีหนึ่งก่อนหน้านั้นแล้วก็เคลี้ยง บึ้มก็ให้เป็นไงล่ะ เอ้ยหวัดดีเด็กๆว้าว หวัดดีเพื่อนเราตัวเท่ากันไปช่วยกันหน่อยไหม เดี๋ยว ตบสักทีหนึ่งแล้วก็จับ จากนั้นก็ทุ่มบึ้มก็ให้เป็นไงล่ะ สาวๆ เอาละครับ ยังไงดี เราเจอตัวนั้นน่าจะใช้ได้มา ตบสักทีหนึ่งอ้าวกดผิด ตบสักทีหนึ่ง เอาละครับ หนีเลยครับหนีหนี ตบอีกทีหนึ่ง ต่อยอีกทีหนึ่ง โอ้โหหนีหนีหนีโอ้ เดี๋ยวตรงนั้นดูอันตราย ดูจะมีเจ้าตัวโหดอยู่แถวๆนั้น เอาละฮะ เหวี่ยงไปนู่นบึ้มมาให้นี่ มา นี่ missile ส้วมเจอหน่อยโอ้ยเยอะเยอะเยอะตอนนี้ เตะทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้เตะเป็นกลุ่ม เตะให้หมด เตะให้เรียบโอ้โหเตะทีส้วมแตก เอาสิครับมา เล่นอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะ เราจะไม่ทำศึก ที่รู้ว่าเราจะไม่ชนะนะครับคนปั๊มให้นี่แน่ส้วมแตกเป็นผุยผงระเบิดส้วม เตะอีกทีหนึ่งนี่เตะขึ้นดาดฟ้าเลย ชุดไกลๆแบบนี้ รวมตังมาซะดีๆ เอาตังมาให้พี่ซะดีๆ เราอยู่ในดงนี้ อยู่ในดงนี้ไปก่อนเดี๋ยว บุ้มก็ให้โห บอกได้เลยว่างานนี้สบายมาก เตะก็ให้ ตบก็ให้ เหวี่ยงอีกทีนึงเป็นไงล่ะ บอกได้เลยว่าเงินเพียบ ร่ำรวยมหาศาลอลังการงานสร้างปึ้มก็ให้อีกทีหนึ่ง รวยจัดช่วงนี้เงินเลี่ยราดเลย แหมไม่ต้องกงไม่ต้องเก็บมันเลยมันเด้งเองกลับมาใช่ไหมเนี่ย มันจะได้เงินมาหาเราใช่ไหมเดี๋ยวก่อนหาตัวเทพๆก่อน ไอตัวโหดทั้งหลายอยู่นู่น มันอยู่นู่นกันครับทุกคน มันไปแอบอยู่ตรงนู้นตัวเอง โชว์แล้วก่อนนะไงเหวี่ยงแล้วงั้น หวัดดีตัวเอง มา ต่อยแล้วเนี่ยเฟซ่าฟิซี่ฟิซี่แฟซ่านี่ เจ้าโมงเจ้าโมง เตะไปนู่นเกะกะคนเขาจะจัดการในเจ้านี่ บึ้มเรียบร้อยฮะได้ทองมา โคตรแจ๋วอุ๊ยไอ้นี่ไง เจ้านี่มาละ มันบินมาละทุกคน มันบินขึ้นดาดฟ้าละ โคตรโหดละคราวนี้ ผมปล่อยไฟด้วยอ่ะ โคตรโหดเลยทุกคน ว้าว มันเป็นส้วมอะไรของมันเนี่ยโอ้ยเพียบโดนยิงตูดต่างหาก โอ้ยไฟไหม้ตูด โอ้ยเจอของแข็งเจอของแข็ง อ้าวมาโอ้โหมันอะไรเนี่ย ซัดกันหน่อยแล้วกันโอ้โหไม่ไหวสู้ไม่ได้เจอเจ้าตัวนี้ ต้องหนีสถานเดียวโอ้โหตายกันเป็นเบื่อ เห็นไหมล่ะ ไม่เป็นไรอัดเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกัน ถือว่าเมื่อกี้ได้ทองกันมาเพียบ อัดเข้าไป ไม่แน่ฮ่าฮ่า นี่มีซุ้มแมงมุมแล้ว เอาละครับนั่นไง จัดการมันเลยเจ้าส้วมแมงมุม มา โอ้ยเตะให้ทุ่มก็ให้โอ้ยเจ็บ อ่ะ ต่อยอุ้ยสู้ไม่ได้อะทุกคนสู้ไม่ได้อ่ะ โอ้ยโดนยิงตูดหนีดีกว่า ผมไม่ไหวไม่ไหวอันตรายอันตราย ซาไม่ได้ซาไม่ได้เดี๋ยวก่อน เจ้าแมงมุม ไปช่วยกันหน่อยสิตัวเอง ไม่ไหวนะครับตอนนี้ถึงจะเป็นใจแอนแต่เจอเจ้าพวกนี้ก็ไม่ไหวอยู่นะ ตบสักทีหนึ่ง เฮ้ยไอ้ยะ เตะเอาให้ ไอ้จับแกลบทุ่มไปไกลๆดีกว่านู่น ทุ่มไปนู่นแน่ อียะ ต่อยอีกทีหนึ่ง หงายเงิบ อะไรมันเล่นอะไรตรงนี้ บึ้มก็ให้ส้วมแตกกันตอนนี้ตัง 34,000 แล้วครับ พัวก็ให้ เวียงไปนู่น บึ้มก็ให้โดนไป122เจอกับจรวดมิสไซล์หน่อย เอาละครับ พี่โอยังไม่เล่นเป็นส้วมนะตอนนี้ มาจับไว้ก่อน โยนไปนู่นอ้าวเฮ้ยโยนไม่ได้วะเดี๋ยวนะ โยนไปนู่นบึ้มก็ให้นี่เนี่ย อาศัยลูกอย่างงี้ มา โยนไปนู่น โยนได้ไหมเอาแล้วครับ เอามา เตะไปนู่นโอ้โฮมรัน โฮมรันแบบบันเทิง ตบ โอ้โหทุบ มา โยนไป เต่าแว่นนี่เป็นไงล่ะโดนไป โยนใส่เตาแว่นนี่แหละ131ไหนเตาแว่นอยู่ไหนเตาแว่นมา โยนใส่เตาแว่นนี่แหละเอาวะ เตะไปนู่นแหละเอา โยนใส่เตาแว่นอีกทีหนึ่ง อุ้ยมันยิงมันยิงมันยิง เตาแว่นมีปืน แย่ละเตาแว่นมันมีปืน ปึ้มก็ให้ เตะทีส้วมแตก ไปเลยโดนทั้งคู่นี่ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ เตะอีกทีหนึ่งนี่ เวียงไปนู่นเอา ตอนนี้วิ่งหนีกันเละเทะ ส้วมแบบไหนก็มาเถอะครับผม โยนไปนู่นเคลี้ยงไปสิครับ จะรออะไร เตะอัดกำแพงสักทีหนึ่ง ทุบสักทีหนึ่งจับปุ๊บแล้วไงต่อ แล้วก็เคลี้ยงไปทีนึงนี่เคลี้ยงตามตูดไป เตะอีกทีหนึ่งอัดกำแพง ตาแว่นปล่อยระเบิดใช่ไหมนี่เจอระเบิดส้วมไปบ้างเป็นไงล่ะ โอ้ย บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา ฮ่า ป้งไปทีหนึ่งเป็นไงล่ะ ดีมากตัวเอง ดีมากตัวเองขอเก็บทองก่อนช่วงนี้ กำลังขัดสน เอาทองมาขัดดอก พัวอีกทีหนึ่ง ขอแจมซะหน่อยเป็นไงล่ะพัวซะทีหนึ่ง มันต้องแตกแล้วตอนนี้700กว่า500มาโพเขาให้ โพเขาให้แตกซะดีๆเรียบร้อยสู่ขีดติดเทอร์โบ จงกลายเป็นเงินและทองให้ฉันซะโอ้โหร่ำรวยมหาศาลอลังการงานสร้าง เอาละครับ นี่มาโผล่นี่แล้วอาฮ่าตามใจ ตามบายน้องๆซัดสักทีหนึ่งเกิดใหม่ใกล้ๆนี้ก็ซัดสักทีหนึ่ง ฟีซ่าฟีซี่อ่ะไม่ตามกันเตะเอาให้อีกทีหนึ่ง งานยาวๆแบบนี้ไว้ใจพี่ได้เลย เอาละครับ เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยใครเล่นอะไร ใครเล่นอะไร นั่นไงเจ้าส้วมเหน่งบ้าแล้ว โอ้โห ยิงตูดอีกแล้วอะไรเนี่ย ช่วยด้วย รับแทนทีรับ โอ้โหมันยิงอย่างนี้เลยฮะเรียบร้อยตายครับ ฝากไว้ก่อนกับเจ้าส้วมเหน่ง รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่อะ ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้เรา สู้เจ้าส้วมเหน่งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่าเป็นบอสแล้วกัน ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ Subscribe กันให้ด้วย จะได้ถึง1,000สักทีหนึ่ง1,000 sub เอาล่ะเดี๋ยวทำคลิปพิเศษมาขอบคุณ thank you ละ1,000 sub นะครับ ประมาณนี้นู่นเนี่ยมันบินอยู่นู่นแหมอยากจะสอยให้ร่วงเหลือเกินเนี่ย ขอปล่อยทีท้ายครับ ปุ้งแล้วทีละไม่โดนอีกโอ้โหโคตรเร็วเลยเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากจะจัดการมันให้ได้ซะจริงๆนี่โอเคไปแล้วครับ